สวัสดีจ้าพี่น้องกระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้ามื้อนี้กระถินน้อยจะพามาเฮ็ดตำแจ่วปลาแดกต่อนบักกอกจ้าพี่น้องนี่ค่ะอุปกรณ์ต่างๆที่เฮาจะเฮ็ดแจ่วเนาะค่ะก็จะมีพริกดิบพริกนี่เอาหลายๆสีเด้อจ้าพี่น้องเอาทั้งพริกแบบพริกสุกพริกดิบเนาะจ้าเนาะมันจะได้สีสันสวยงามหอมแดงกระเทียมอันนี้ปลาร้าปลากระดีของเฮาเองแล้วก็บักกอกเด้อจ้าเด้อปลาร้าปลากระดีนี่มีขายอยู่เด้อค่ะในเพจสามารถสั่งซื้อได้อี <laughs> ขั้นตอนแรกเฮาก็จะเอาพริกของเฮาเนี่ยเนาะค่ะมาเสียบไม้ลูกชิ้นไม้ลูกชิ้นเนี่ยเฮาก็เอาไปแช่น้ำให้มันเปียกจักหน่อยเด้อจ้าเวลาไปย่างไฟจะได้บ่ไหม้ไหม้เนาะค่ะเนาะเฮาก็เสียบเสียบเสียบไปเลยบักพริกนี่กระถินน้อยใส่หลายๆอย่างเพราะว่าอยากให้มันได้สีสันแล้วก็ถ้าใส่แต่พริกอันสีส้มๆอันนั้นมันจะเผ็ดเกินไปเนาะค่ะเฮาก็ผสมผสานกันไปเนาะกระเทียมหอมแดงนี่ก็เอามาเสียบใหม่คือกันจ้าแต่ว่าบ่ต้องแกะเปลือกออกหมดเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าเวลาเฮาไปย่างไฟมันจะได้บ่ไหม้ถึงข้างในเนาะ ค่ะหอมแดงก็เสียบเข้าไปเลยแต่ว่าหอมแดงนี่ก็ต้องเบิ่งด้วยนะคะว่ามันมีแบบถ้าหัวใดมันขึ้นราก็พยายามเลือกออกเด้อค่ะเชื้อรามันตายยากค่ะพี่น้องถึงถือความร้อนมันก็ยังอยู่เนาะค่ะเนาะมันเป็นอันตรายต่อร่างกาย เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ดังไฟไว้เรียบร้อยใส่ไฟอ่อนๆเนาะจ้าแล้วก็เอาพริกหอมแดงกระเทียมของเรานี่มาย่างไฟค่ะให้มันแบบว่า เกรียมๆเลยเด้อค่ะเผื่อว่ามันจะได้มีความหอมเนาะเวลาไปตำแจ่วถ้าผู้ใดบ่สะดวกย่างสามารถเอาเข้าไอ้ หม้อทอดไร้น้ำมันบ่ค่ะหรือว่าเอาไปแบบว่าเอาไปคั่วเนาะค่ะคั่วให้มันสุกก็ได้จ้ะพอเราย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาตำรวมกันให้ละเอียดเข้ากันเนาะจ้ะหอมแดงกระเทียมเราก็ลอกเปลือกมันออกบักพริกนี่ก็หูดลงหมดไหม้เลยจ้ะแต่ว่าความเผ็ดนี่ตามใจชอบของแต่ละคนเลยเด้อค่ะหรือว่าผู้ใดกินเผ็ดบ่ได้เลยอีหลีจั่งซี้แนะนำให้ใส่เป็นพริกหยวกพริกหนุ่มจั่งซี้เนาะค่ะพริกหยวกมันจะบ่เผ็ดส่ำพริกพวกนี้แต่ว่าอันนี้กระถินน้อยคือมักแบบนี้แล้วก็มันจะเข้ากับปลาแดกต่อนได้ดีเนาะค่ะ พอตำเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเริ่มปรุงรสเครื่องปรุงที่เราจะใส่เพิ่มก็จะมีแค่ผงชูรสเนาะจ้ะเพราะว่า ปลาแดกมันมีความเค็มอยู่แล้วแต่ถ้าผู้ใดบ่กินผงชูรสกระถินน้อยก็แนะนำว่าให้แบบหยอดน้ำตาลลงจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะตัดรสชาติความเค็มความเผ็ดจักหน่อยหนึ่ง นี่ค่ะตัวเด็ดของเราบักกอกมื้อนี้สิเอิ้นว่าแจ่วหยังดีแจ่วพริกดิบบักกอกปลาแดกต่อนจั่งซี้บ่ค่ะแจ่วบักกอก นี่ค่ะ จากนั้นเราก็ยั่วๆส่วนผสมต่างๆให้เข้ากัน บักกอกมันก็จะเป็นแหล่ๆแหน่เด้อค่ะ เพราะว่ากระถินน้อยเอาไปแช่ในช่องฟรีซเนาะจ้า วิธีการเก็บบักกอกก็ให้อยู่ได้โดนเป็นปีก็คือ เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็เก็บในช่องฟรีซล่ะค่ะพี่น้อง อยู่ได้ข้ามปีเลยเนาะ พอยั่วทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากัน ซิมรสชาติโอเคแล้วก็ใส่ผักชีต้นหอมลงไปจ้า เพิ่มความหอมความแซ่บเนาะ แล้วก็ยั่วอีกรอบนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มื้อนี้เป็นแบบว่าคลิปพาตำแจ่วกินง่ายๆเนาะค่ะ เผื่อผู้ใดแบบเอ้ยคิดบ่ออกว่ามื้อนี้จะกินอิหยังดีเนาะค่ะ แนะนำเมนูนี้เลยค่ะพี่น้อง จากนั้นก็คนๆๆให้มันเข้ากันจักหน่อย นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาแจ่วก็จะเป็นประมาณนี้เลย ตักใส่ถ้วยเลยจ้า ถ้าผู้ใดบ่กินปลาแดกก็บ่ต้องใส่ปลาแดก แต่ว่าใส่เป็นน้ำปลาแทนเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นปลาแดกดิบ ปลาแดกต่อนบ้านเฮา หรือว่าไผบ่กินปลาแดกดิบก็ให้ใส่น้ำปลาร้าต้มสุก น้ำปลาร้าขวดที่ทุกคนมีในครัวเรือนล่ะจ้ะ ใส่แทนเนาะ แต่ว่าก็ตำสูตรประมาณนี้ล่ะจ้ะ แซ่บคือกัน หรือไผบ่กินบักกอกจั่งซี้ก็แค่เอาบักกอกออกเนาะค่ะ แล้วก็อย่างอื่นก็ใส่คือเก่า มื้อนี้เราจะกินกับนึ่งปลาค่ะ เราได้นึ่งปลาทับทิมโตบักใหญ่เลยจ้าพี่น้อง นึ่งไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ากระถินน้อยขอโทษขออภัยที่แบบว่าบ่ได้อัดคลิปตอนที่เริ่มนึ่งปลาเนาะค่ะ ก็บ่รู้คือกันว่าสวงอิหยัง นี่เราก็นึ่งใส่ตะไคร้กับใบไอ้ผักขึ้นฉ่ายเนาะค่ะ หอมๆเลยจ้าพี่น้อง นี่จัดจานของเราเลย มื้อนี้เราก็จะกินกับผักสดเนาะจ้า เพราะว่ากระถินน้อยบ่ได้กินกับผักลวก มื้อนี้คิดอยากกินผักสดก็จะมีบักแปบ บักเขือ ยอดมะระขี้นกเนาะจ้า แล้วก็มียอดผักติ้ว เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง อาหารเพื่อสุขภาพของเราในมื้อนี้ ถ้าบ่เน้นข้าวเหนียวนะ แต่ถ้าเน้นข้าวเหนียวก็จะอาหารเพิ่มความอ้วน เพราะว่าเราจะกินอย่างแซ่บอย่างเมามันเลย ค่ำแล้วแมงวันก็อยากมากินนำเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันกับกระถินน้อย